เกร็ดความรู้ทางไสยเวทจากนาคี พิธีกองกูลอัคคีที่พ่อหมอเมืองอินใช้ทำร้ายเจ้าแม่นาคีจนเกือบสิ้นฤทธิ์ คำว่ากองกูลหมายถึงกองไฟ ที่ใช้ในพิธีบูชาไฟ ผู้ที่มีอาคมแก่กล้าจะทำพิธีใช้เตโชธาตุเผาผลาญส่งเสนียดจันไร ในเรื่องรามเกียรติ์เรียกพิธีนี้ว่า พิธีกองกูลกลาบูชาไฟ ทางประเพณีของฮินดูนั้นโดยปกติแล้ว พิธีนี้เป็นกิจเฉพาะที่พราหมณ์เท่านั้น ในเรื่องนาคีเห็นว่าชาติที่แล้วของพ่อหมอเมืองอิน ก็เคยเกิดเป็นพราหมณ์ พิธีบูชาโหมกูลหรือพิธีโฮมาโฮมัม เป็นหนึ่งในพิธีบูชาพระเป็นเจ้าทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยมีการนำสิ่งของต่างๆ ตั้งแต่ไม้มงคล สมุนไพร ธัญพืชต่างๆ ดอกไม้ เนย น้ำผึ้ง น้ำมันเนย ข้าว ขนม ผลไม้ ตลอดจนพัสตาภรณ์ อาทิสาลี โทรตี้เป็นต้น ลงไปเผาในกองกูลที่ลุกโชนด้วยไฟ อันถือเป็นการถวายเครื่องบูชาผ่านทางพระอัคนี ไปสู่พระเป็นเจ้าองค์ที่เราประกอบพิธีบูชา โดยในแต่ละขั้นตอน พราหมณ์ก็จะสาธยายพระเวทและมนตรากำกับไปด้วยตลอดทั้งพิธี เราจะเห็นพิธีนี้ได้จากงานสำคัญสำคัญ งานเทศกาลประจำปี งานบูชาพระเป็นเจ้าในเทศกาลสำคัญสำคัญของวัด เช่น วันคเนศจตุรถี นวราตรี ดิปาวลีเป็นต้น ส่วนทางเทวสถาน โบสถ์พราหมณ์ เสาชิงช้า ก็มีการประกอบพิธีบูชาโหมกูลเช่นกัน แต่จะกระทำกันในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้น ทั้งนี้การบูชาไฟนั้นถือได้ว่าเป็นการบูชาเทพอัคนี จึงได้นำเอาที่มาของการบูชาเทพอัคนีมาไว้เป็นความรู้โดยสังเขปดังต่อไปนี้ พระอัคนีเป็นเทพแห่งไฟ ทรงเป็นหนึ่งในเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในยุคแรก และทรงเป็นคู่แข่งสำคัญของพระอินทร์ อย่างไรก็ตาม พระองค์ก็มีตำนานที่น่าเคารพมากมายเช่นเดียวกับพระอินทร์ ถือกันว่า ไฟเกิดขึ้นได้ก็มาจากการเสียดสีของสิ่งสองสิ่ง ดังนั้นไฟจึงถือว่าเป็นบุตรของโลก และสวรรค์ และเป็นพระอนุชาของพระอินทร์ ทรงโปรดเสวยน้ำเนยใสเหมือนพระอินทร์ ทรงโปรดน้ำโสม พระองค์จึงมีพระชิวหาถึง7ชิวหา เพื่อใช้เลียเนยที่ละลายจากการบูชายัญไฟ ซึ่งแต่ละชิวหามีชื่อประจำ พระอินทร์เป็นผู้ให้ชีวิต และพระอัคนีเป็นสัญลักษณ์ของการจุดประกายที่สำคัญ ซึ่งเป็นรากฐานแห่งชีวิตมนุษย์ สัตว์ รวมถึงพืช ต้นไม้ พระอัคนีทรงเป็นอมตะ เป็นผู้ริเริ่มพิธีบูชายัญ พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของพราหมณ์ เป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ เป็นผู้สื่อสารของพระเจ้า โดยการไปเยี่ยมมนุษย์ในพิธีบูชายัญ และจะเป็นผู้อัญเชิญเทพเจ้ามายังสถานบูชา ตำนานการเกิดของพระองค์บางก็กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นเทพแห่งปฐพี ซึ่งมีพระวายุ หรือพระอินทร์ เป็นเทพแห่งลม และพระสุริยะ เป็นเทพแห่งท้องฟ้า กระนั้นยังกล่าวว่าพระอัคนี ทรงเป็นเทพทั้งสามโลก และเป็นหัวหน้าเทพทั้งสอง ในบทบาทของเทพแห่งไฟ พระองค์มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์ พระชวีแดง มีพระเศียรเป็นเปลวไฟสามเศียร เทพพาหนะหรือสัตว์คู่กาย คือแกะตัวผู้ ในฐานะที่เป็นกษัตริย์แห่งปิตรี พระองค์เป็นเช่นผู้ที่ทำให้การบูชายัญราบรื่น และนำพาวิญญาณที่ตายแล้วมายังที่ประทับของพระองค์ เพื่อทำให้วิญญาณนั้นบริสุทธิ์ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรานะคะ